สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี หลังจากที่เพิ่งเปิดตัวไปอย่างอลังการนะครับสำหรับ iPhone หก และ iPhone หก Plus เพื่อนๆหลายๆคนก็คงกำลังถูกใจในนวัตกรรมใหม่ของทาง iPhone หก นะฮะ ส่วนเพื่อนๆอีกส่วนหนึ่งอาจจะคิดว่ายังไม่มีอะไรที่โดดเด่นไปกว่า iPhone ห้า เอส แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ กว่า Apple จะมีวันนี้ได้ครับ ได้ผ่านอะไรต่างๆมามากมายเกี่ยวกับการพัฒนาการและวิวัฒนาการของ iPhone แต่ละรุ่น วันนี้เราจะย้อนไปดูกันครับว่าตั้งแต่ iPhone รุ่นแรกจนถึง iPhone รุ่นปัจจุบันอย่าง iPhone หก และ iPhone หก Plus มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างและเห็นวิวัฒนาการอย่างชัดเจนครับ เดือนมิถุนายนปี สองพันเจ็ด ครับ เป็นครั้งแรกที่ Apple ได้เปิดตัว iPhone รุ่นแรก สมาร์ทโฟนตัวแรกที่ใช้ระบบจอสัมผัสแบบใช้นิ้วนะครับ ด้วยหน้าจอขนาด สามจุดห้า นิ้วและการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ทำให้เริ่มได้รับความนิยมอย่างมากด้วยบอดี้ทรงโค้งมนที่ทำมาจากโลหะครับ ทำให้รู้สึกถึงความหรูหราและแข็งแรงจนหลายๆคนอดใจที่ไม่ใช้ไม่ได้นะฮะ หลังจากนั้น หนึ่ง ปีครับ iPhone สาม จี ได้ถือกำเนิดขึ้นมา นี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลาย ๆ อย่างสำหรับทาง Apple นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น App Store แหล่งรวบรวมแอปพลิเคชันต่าง ๆ หรือว่าจะเป็นการ Push Notification การแจ้งเตือนต่าง ๆ ครับ และที่สำคัญครับ ยังเป็นรุ่นแรกที่รองรับ สาม จี มี จี พี เอส ในตัว นอกจากนี้ยังมีการดีไซน์ที่เปลี่ยนไปใช้พลาสติกเป็นวัสดุหลักอีกด้วย ภาคต่อของ iPhone สาม จี ครับ ก็คือ iPhone สาม จี เอส เปิดตัวในเดือนมิถุนายนปี สองพันเก้า โดยจะมีความเร็วมากขึ้นและเพิ่มความละเอียดของจอขึ้นไปถึง สาม ล้านพิกเซลครับ ทำให้กล้องสามารถที่จะทำงานด้วยระบบออโต้โฟกัสได้โดยการแตะที่หน้าจอเท่านั้น พัฒนาการอย่างก้าวกระโดดอย่างไม่หยุดยั้งของ Apple ครับ ทำให้ถือกำเนิด iPhone สี่ ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ใหม่หมดจดของตัวเครื่องครับและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือความละเอียดของหน้าจอครับ เร่งขึ้นมาถึง สามร้อยยี่สิบหก พี พี ไอ ทำให้ภาพคมชัดขึ้นอย่างชัดเจน รุ่นต่อมาเป็น iPhone สี่ เอส ครับ ภายนอกยังคงเหมือน iPhone สี่ แต่ว่าสเปคภายในนี่ถือว่าแจ่มนะ โดยการใช้ ซี พี ยู เป็นแบบ Dual Core กล้องหลังเพิ่มความละเอียดเป็น แปด ล้านพิกเซล และแถมยังรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี อีกด้วย iPhone ห้า ครับ มีคำจำกัดความว่ายืดจอขึ้นอีกหน่อยบางลงอีกนิดนึงครับ ด้วยการที่หน้าจอใหญ่ขึ้นไปเป็น สี่ นิ้ว แต่ว่ามีความบางลงทำให้มีความน่าสนใจอย่างสูงครับสำหรับ iPhone ห้า และยังถือว่าเป็นรุ่นแรกที่รองรับ แอล ที อี อีกด้วย ตัวที่ขึ้นชื่อว่าสมบูรณ์แบบที่สุดในตระกูล iPhone นั่นก็คือ iPhone ห้า เอส ครับ โดยการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนอย่างการนำ Touch ไอ ดี ระบบสแกนลายนิ้วมือที่ดีที่สุดจากทาง Apple มาใช้นะฮะ พร้อมเทคโนโลยีการผลิต ซี พี ยู ที่ล้ำหน้ากับ ซี พี ยู แบบ หกสิบสี่ บิต แถมมาพร้อมกับการเปิดตัว iOS เจ็ด อีกด้วย แต่รุ่นที่อาจจะเงียบหน่อยครับ นั่นก็คือ iPhone ห้า ซี ครับ พูดง่ายๆคือการนำ iPhone ห้า มาเปลี่ยนบอดี้จากอลูมิเนียมให้เป็นพลาสติกหลากสี โดยมีให้เลือกถึง ห้า สีนะครับ อาจจะไปเตะตาต้องใจผู้ที่ชอบแฟนซีหน่อยนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ iPhone ห้า ซี ไม่ได้รับความนิยมนั่นก็คือราคาที่ไม่แตกต่างกันออกไปจาก iPhone ห้า นะฮะ แต่วัสดุกลับแตกต่างกันเหลือเกิน ส่วนเรือธงรุ่นล่าสุดของทาง Apple ครับ ก็คือ iPhone 6 ฮะ ถือว่าเป็นการก้าวกระโดดออกจากกรอบเดิมของหน้าจอ iPhone เลยทีเดียวครับ ที่ก่อนหน้านี้คงคอนเซปต์การใช้งานมือเดียวมานาน กลายเป็นหน้าจอขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้ว โดยเครื่องยังคงความบางอยู่ที่ หกจุดเก้า มิลลิเมตร ดีไซน์ใหม่ที่โค้งมนพร้อมการมาของ iOS แปด ครับ ทำให้ iPhone 6 ได้รับการจับตามองเป็นอย่างสูงฮะ ส่วนที่ไม่พูดถึงไม่ได้คงเป็น iPhone 6 Plus ครับ โดยขยายหน้าจอมาเป็น ห้าจุดห้า นิ้ว แถมยังมีการเพิ่มระบบ โอ ไอ เอส หรือกันสั่นครับ เข้าไปให้กับกล้องหลังอีกด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สาวก Apple ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงฮะ และนี่ก็คือพัฒนาการและวิวัฒนาการของ iPhone อย่างเห็นได้ชัดในแต่ละรุ่นนะฮะ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษหรือมีความคิดเห็นอย่างไรในแต่ละรุ่นครับ คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ครับ โดยกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ SPECPHONE ที วี แล้วก็ Subscribe ครับ แล้วก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนทัศนะความคิดเห็นกันอย่างชิวๆกันครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ